สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูคำศัพท์หมวดธรรมชาติกันค่ะ คำที่หนึ่ง Природа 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 แปลว่าธรรมชาติ คำที่สอง Гора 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 แปลว่าภูเขา คำที่สาม Река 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 แปลว่าแม่น้ำ คำที่สี่ Лес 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 แปลว่า ป่า คำที่ห้า Дерево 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 แปลว่าต้นไม้ คำที่หก Цветок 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 แปลว่าดอกไม้ คำที่เจ็ด Камень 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 แปลว่าก้อนหิน คำที่แปด Море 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 แปลว่าทะเล คำที่เก้า Океан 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 แปลว่า มหาสมุทร คำที่สิบ Пляж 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 แปลว่า ชายหาด คำที่สิบเอ็ด Небо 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 แปลว่า ท้องฟ้า คำที่สิบสอง Облако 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 แปลว่า ก้อนเมฆ คำที่สิบสาม Звезда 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 แปลว่า ดวงดาว คำที่สิบสี่ Воздух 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 แปลว่า อากาศ คำที่สิบห้า Ветер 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 แปลว่า ลม คำที่สิบหก Гроза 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 แปลว่า พายุฝนฟ้าคะนอง คำที่สิบเจ็ด Снег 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 แปลว่า หิมะ คำที่สิบแปด Дождь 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 แปลว่า ฝน คำที่สิบเก้า Вода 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 แปลว่าน้ำ คำที่ยี่สิบ Земля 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 แปลว่า ดิน หรือ โลก ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมด ยี่สิบ คำศัพท์เกี่ยวกับธรรมชาติที่จะนำเสนอให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง LearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ